ท่านผู้ชมครับเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับถูกเลื่อนมาหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยนะครับก็ มีการรับเรื่องไปจาก ในส่วนของการร้องยื่นเรื่องนะครับเพื่อที่จะให้ตรวจสอบเคสของคุณพิธานะครับ นักข่าวก็พยายามจะหาความชัดเจนนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะเลือกนายกกันวันไหน นะวันนี้ไปเจออาจารย์วันนอร์ประธานสภาก็ถามอาจารย์วันนอร์นะครับว่าจะเลือกนายกวันไหนกำหนดวันหรือยังนะครับเพราะว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยน่าจะชัดเจนได้วันที่16สิงหาคมนี้หลังจากศาลท่านเลื่อนมาวันที่16นะครับจากวันที่4สิงหาที่ตอนแรกจะเป็นกำหนดการเดิมในการเลือกนายกนะครับอาจารย์วันนอร์บอกว่าก็จะเลือกนายกวันไหนเนี่ยเดี๋ยวรอความชัดเจนของศาลรัฐธรรมนูญ16นี้ก่อนว่าจะออกมาทิศทางใดนะครับก็ไม่ทราบว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรอาจจะออกมาได้หลายประเด็นนะครับก็ ต้องรอดูรายละเอียดคำวินิจฉัยก่อนจึงจะกำหนดการโหวตนายกได้ โดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะพิจารณาในช่วงเช้าดังนั้นเนี่ยพอช่วงบ่าย ก็น่าจะทราบ และสภาก็จะกำหนดท่าทีได้ว่าจะเอาอย่างไรจะโหวตนายกกันวันไหน แต่ยืนยันว่าจะไม่มีการนัดหมายก่อนล่วงหน้านะครับเพราะว่าเกรงจะเกิดความผิดพลาดแล้วก็ไม่อยากให้สมาชิกทั้งสสสวต้องเสียเวลาการจะนัดครั้งหน้าก็อยากให้จบไปด้วยดีนะครับก็ด้วยความเคารพต่อศาลก็ต้องรอดูคำวินิจฉัยของศาลนะครับเป็นการย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งของอาจารย์วันนอร์บอกเดี๋ยวรอบ่ายวันที่16พอคำสั่งศาลออกมา เราก็น่าจะกำหนดทิศทางกันได้ว่าเราจะเลือกนายกกันอีกทีอย่างไรนะครับ อีกฝั่งหนึ่งที่หลายคนจับจ้องก็คือท่าทีของภูมิใจของใครของเพื่อไทยนะครับ ท่าทีของเพื่อไทยนะครับว่าหลังจากนี้เพื่อไทยจะเอาอย่างไรจะมีการเปิดตัวพรรคใหม่มาเพิ่มหรือเปล่าแล้วสรุปเพื่อไทยจะเปิดตัว2ลุงไหม เพราะว่าพลังประชารัฐคุณไผ่ลิกบอกแล้วนี่40 สสพลังประชารัฐรวมบิ๊กป้องด้วยยกมือให้เพื่อไทยเป็นนายกแน่นอนนะครับรวมไทยสร้างชาติก็สัญญาณมาเป็นในแนวทางเดียวกันแต่จะเปิดตัวด้วยกันหรือเปล่าจะอย่างไรกันต่อนะครับวันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับก็ให้สัมภาษณ์กระแสข่าวพรรคที่จะมาร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายพรรคเขายื่นเงื่อนไขว่า ก่อนจะให้โหวตนายกเนี่ยเพื่อไทยต้องชัดเจนก่อนว่าจะมีโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีอะไรบ้าง คืออย่างนี้ต้องบอกต้องขยายความนี้ก่อนหน้านี้เพื่อไทยเขาพยายามสื่อสารมาตลอดว่า โหวตนายกให้เราก่อน โหวตนายกก่อนพรรคไหนมาโหวตให้เดี๋ยวหลังโหวตไปคุยกันไปดูกันว่าจะอยู่ตรงไหนได้จะร่วมกันยังไง ในขณะเดียวกัน พรรคที่เขาจะเสนอตัวเข้าไปโหวตให้เขาก็บอกว่าเฮ้ย เอาตำแหน่งให้ชัดก่อนไหมว่าถ้ายกให้แล้วเนี่ยเราจะได้ตำแหน่งไหนเราจะนั่งรัฐมนตรีกระทรวงไหนเราจะอย่างไรแล้วก็ข้อเสนออีกข้อหนึ่งนะครับที่มีการพูดกันในเพื่อไทยคือว่ามีการออกข้อเสนอของเพื่อไทยไปว่าคนที่จะมาร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยห้ามนั่งรัฐมนตรีเดิมห้ามนั่งตำแหน่งเดิมนะอย่างนี้เอาอย่างไรวันนี้เอาเรื่องนี้ไปถามคุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมบอกว่าผมยังไม่ได้ยินเลยนะ ยังไม่ได้ยินว่าเงื่อนไขห้ามรัฐมนตรีมานั่งกระทรวงเดิมเลย แต่ยังเป็นทางการเนี่ยยังไม่ได้ยินแต่เท่าที่ได้คุยกับหัวหน้าพรรคที่จะมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย ก็ไม่มีอะไรรุนแรงในเรื่องนี้ ส่วนประเด็นที่ว่าคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยเนี่ยไปพูดไม่ให้พรรคที่จะมาร่วมกับเพื่อไทยทำงานกระทรวงเดิมเนี่ย คุณเศรษฐาไม่ได้พูดเป็นหลัก เป็นคำถามจากสื่อว่าหลักการแล้วเนี่ยไม่ควรนั่งกระทรวงเดิมหรือไม่ ซึ่งคุณเศรษฐาพูดเพียงว่าหลักการดูดีเห็นชอบ แต่ก็ต้องดูว่าการเชิญพรรคต่างๆมาร่วมเนี่ยต้องให้เกียรติและดูความเหมาะสมไม่อยากให้ยึดติดอยากให้ดูนโยบาย คุณภูมิธรรมยังบอกนะครับว่าหน้าที่ของพวกเราตอนนี้คือประสานงานตั้งรัฐบาลให้ได้แต่ประเด็นเหล่านี้ก็ต้องมาดูความเหมาะสมนโยบายตัวบุคคล คิดว่าไม่น่ามีปัญหา เท่าที่คุยกับหัวหน้าพรรคหลักๆเราพูดเหมือนเดิมว่า อยู่ที่ใครร่วมและส่งสัญญาณในการเลือกนายกให้เพื่อไทยเป็นแกนนำโดยคุณเศรษฐา หลังจากนั้นค่อยมาพูดเรื่องกระทรวงกัน นะครับให้สังคมพอใจสอดรับกับนโยบายแต่ละพรรคแบบนี้น่าจะดีกว่า ถามว่าพรรคการเมืองต่างๆที่เขาอยากให้คุยเรื่องกระทรวงก่อนโหวตนายก เอายังไง คุณภูมิธรรมบอกเราเนี่ยรวมเสียงมาถึงขั้นนี้แล้วไม่มีปัญหาถึงเวลาที่จะต้อง เหมาะสมก็จะทำให้มันชัดแต่ต้องชัดเจนก่อนว่ามีคนพร้อมร่วมรัฐบาลแล้วเท่าไหร่ตอนนี้เรามี238เสียง พรรคพลังประชารัฐ จะบอกให้โหวตโดยไม่มีเงื่อนไขก็รวมเป็น278เราต้องทำให้ได้375แล้วถ้าที่ฝั่งพรรคการเมืองอื่นๆทั้งประชาธิปัตย์ทั้งรวมไทยสร้างชาติก็พูดเป็นทางบวกว่าให้ใช้นโยบายเป็นแกนกลาง กำหนดนโยบายทำงานดูว่าใครเหมาะสมใครเป็นหลักใครเป็นรอง นะครับถามว่าได้ประสานไปยังรวมไทยสร้างชาติหรือยังในการโหวตนายกนะคุณภูมิธรรมบอกกำลังดำเนินการแต่ทราบแล้วว่าพรรครวมไทยสร้างชาติก็มีแนวโน้มเป็นบวก คุณภูมิธรรมยังพูดถึงกรณีที่แกนนำพรรคเพื่อไทยเดินทางไปพูดคุยกับก้าวไกลแล้วก็มีข่าวออกมาบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ไปบอกรายละเอียดในการเดินหน้าตั้งรัฐบาล คุณภูมิธรรมบอกว่ายืนยันข้อเท็จจริงการไปพบกับก้าวไกลในวันนั้น ไปในฐานะทีมเจรจา ส่วนที่มีคุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารไปด้วยเนี่ยนะฮะ ก็พอก้าวไกลเนี่ยเป็นคนร้องขอมาให้คุณอุ๊งอิ๊งมาด้วยเพื่อจะได้สบายใจกันทุกฝ่ายคุณแพทองธารก็เดินทางไปเราก็ไปยังเปิดเผยไม่ปิดบังอะไร ส่วนที่มีรายงานข่าวว่าเราไปแจ้งว่าจะเอาสองลุงมาร่วมรัฐบาลนั้นอันนี้ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง อาจจะมีความคลาดเคลื่อนเราบอกทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด ให้เขาสนับสนุนเราเป็นรัฐบาลเพื่อให้ทำงานได้แต่พรรคก้าวไกลก็อยากให้เรากลับไปเป็น312เสียงเหมือนเดิมนะนี่คุณบุญธรรมบอกไม่มีนะที่ไปบอกกับก้าวไกล นะว่าจะเอาสองลุงมาร่วมวันนั้นแค่ไปบอกว่าให้เขาทำอย่างไร นะครับให้เราให้สนับสนุนเราเป็นรัฐบาลแต่ก้าวไกลเขายืนยันว่าเขาขอให้กลับมาเป็น312เหมือนเดิมนี่คือเสียงจากทางเพื่อไทยคุณภูมิธรรม เสียงจากฝั่งก้าวไกลหน่อยไหมฮะคุณชัยธวัช วันนี้คุณชัยธวัชก็พูดเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเหมือนกันนะครับน่าสนใจครับ คุณชัยธวัชเนี่ยนะครับก็เหมือนจะ มีความเป็นห่วงเป็นใยเหมือนกันนะเป็นห่วงเป็นใยเหมือนกันเพราะว่าก็เห็นว่าเพื่อไทยเองอาจจะถูกกดดันตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีนะครับ คุณชัยธวัชเนี่ยพูดเรื่องนี้ก่อนครับเรื่องของความคืบหน้าในการที่ให้สสก้าวไกลเนี่ยไปถามความเห็นประชาชนว่าควรจะโหวตนายกให้เพื่อไทยหรือเปล่า คุณชัยธวัชบอกเรื่องนี้เนี่ยสสเขาทำกันเองนะ พรรคไม่ได้มอบหมายสสเขาไปทำกันเองในการทำโพลนะครับว่าอยากจะให้โหวตหรือเปล่า เรื่องนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการประชุมสสของพรรคจะได้คุยกันในประเด็นว่าควรจะโหวตให้เพื่อไทยหรือไม่ ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันในทิศทางของพรรคเข้าใจว่าพรุ่งนี้จะมีข้อสรุปแล้ว นักข่าวถามว่า แล้วกระแสที่เพื่อไทยเริ่มถูกกดดันจากพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลขอให้จัดสรรเก้าอี้นายกก่อนโหวตนายกรวมถึงปัญหาของตัวแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยมองว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยเขาลำบากหรือเปล่า คุณชัยธวัชบอก มันเป็นการจัดแบ่งตำแหน่งครม.ซึ่งเป็นเรื่องปกติในการจัดตั้งรัฐบาล แต่ในทางปฏิบัติก็ปฏิเสธไม่ได้ที่ต้องทำควบคู่กันไป เราก็ได้แต่มองด้วยความเป็นห่วงว่าการจัดตั้งรัฐบาลในสถานการณ์แบบนี้น่าจะถูกเข้ามากำกับควบคุมโดยขั้วอำนาจเดิมมากขึ้น เป็นสิ่งที่น่าจะปฏิเสธด้วยยาก ส่วนพรรคก้าวไกลอยากให้กลับมาเป็น312เสียงเหมือนเดิมหรือไม่ เรื่องนี้คงเป็นการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทย ตอนนี้ก้าวไกลอยู่ในโหมดเตรียมตัวทำงานไม่ว่าจะในบทบาทไหนเราก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการเตรียมงานภายในพัฒนาศักยภาพความพร้อมในการทำงานของสสใหม่ เมื่อถามว่า กรณีของคุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่1ทวิตข้อความว่ายังไงก็ไม่ลาออกง่ายๆ นะ หลังพรรคก้าวไกลจะถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้าน คุณชัยธวัชบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกัน คงต้องคุยกันอีกครั้งหลังมีการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเป็นทางการนะครับนี่ก็เป็นเสียงจากฝั่งก้าวไกลที่ดูเหมือนว่าไปมองว่าตอนนี้เพื่อไทยงานหนักนะ น่าจะถูกกดดันนะครับโดยบรรดาขั้วอำนาจเก่าในการเจรจาต่อรองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการเจรจาตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยมันก็ย่อมเป็นสิ่งปกติที่เกิดขึ้น แต่ มันมาเกิดขึ้นในขณะที่เพื่อไทยเองก็ต้องวัดใจ บรรดาพรรคร่วมที่จะเข้ามาด้วยว่าจะโหวตสสขอไปโหวตนายกรัฐมนตรีให้คุณเศรษฐาทวีสินหรือไม่อย่างไรนะครับนี่เสียงจากฝั่งก้าวไกลนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ